สำบายดีพี่น้อง ค่ำแล้วค่ำแล้ว ทีมงานเฮาเขา มาหมดกันหรือยัง กินข้าวกินน้ำไปลูก
เอาเป็นว่ามันบ่ได้รบกวนเวลาลำพี่น้องแม่ก็สิบ่ได้ยากเบิ่งหมอลำทีเดียวแม่แต่งมาเปิดงานทีเดียวเลย
เขามีหยังแด่คันเฮา
เราพาเวียนเฮาแม่พาเข้า
พาเข้า
หรือก็แต่งให้
ลูกสาวมาแล้ว
แต่งให้พี่กินนั่นล่ะ
บ่จ้ะ
เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่หั่นน่ะกำลังแต่งของขึ้น
จ้ะนางน่ะกำลังมา
เทียนดอกไม้มาตั้งตัวเนาะ ผู้ตายเรามักหยังก็หามาเป็นก้อยเป็นหยังก็แล้วแต่แล้ว
แต่งพาเข้ามา
เขาเอิ้นว่าพาเข้าพาเวียนแล้วก็ลูกชาย เอาตะเวนรถเอาผู้ละเชิญผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้วก็เฮาเลย ญาติพี่น้องเฮามันสิคันสิเมาก็
แม่ปิยพรนี่สิไล่เบิดบ่เนาะ
แจ้งเลยเพราะว่าปกติเราสิ
เพราะว่าเฮาเอาตั้งแต่ไอ้คนที่เสียชีวิตอยู่ประเทศนอก
แม่สวัสดีค่ะ
นี่ล่ะเจ้าภาพ
แม่เจ้าภาพใหญ่
เจ้าภาพใหญ่ผู้
จ้างไว้พี่น้องได้เบิ่งฟรีๆได้เลยมัน
ยังว่าป๊าดมาใจดีคักแท้แม่
ไปบ้านหนองหันคือว่าบัตรร้อย
จ้ะ
บ้านหนองหัน
งบ600,000
แล้วอยู่ติแม่ของแกแล้วอยู่ติ
เพราะว่าคือเอามายกมาเข้าวัดเลย แล้วก็เลี้ยงแล้วก็
เบิดหลายบ่ได้เบิดพอล้าน
บ่ค่ะ งบไว้ 600,000
กลัวไปยังได้สิจ้างสาวน้อยไปเอาบุญแจกข้าวหาพ่อเฒ่ากันแต่นี่จ้างสิจ้างเองเลยว่าคันบ่มีเงินล้านเนาะเทียได้พ่อเฒ่าเลยถามผู้เขาเจ้าจ้างก่อน
บ่
ก็สิรวมงบประมาณ 700,000
รวมประมาณ 700,000
จูเวียดจูว่างก็สิล้านพุ่นละแล้วได้ก็ได้
อันซุม
ประมาณนั้นแหละ
ก็ต้องถามถึง
บ่ได้ต้องไล่
พูดเราตั้งแต่เกี้ยหักห่างดอกไม้มาแต่เต้างาน
จ้า
เคยเพิ่นกับโตมาเพิ่นเด้อนี่
เอาสิแล้วงานเดียวแม่ก็คือตอนนี้
แม่แล้วมีลูกเขยเป็นฝรั่ง
หาเบี้ยในวัดเพิ่นบ่มีดอกบาทเก่าก็ได้ครับบ่มีผู้ถังเด้อจักสิไปวันนี้ อยากเฮ็ดให้มันแล้ว จะบ่ได้ยากเอิ้นลูกเอิ้นเต้า หาลูกหลานเฮาเมามันสิยาก แม่ก็แต่งพาข้าวรูปถ่ายเพิ่นมา คันมีเด้
จ้ะ มี มีจ้ะ
เออ นั่นล่ะ มาเฮาก็ หลังจากเพิ่นเปิดงานแล้วก็เชิญวิญญาณต่อเลย พาข้าวพาน้ำ
เอาจังซั่นเลยจ้ะ
แม่น ให้มันแล้วเทื่อเดียว แต่เก่าก็ 6 ทุ่มพุ้นล่ะ แต่ว่า 6 ทุ่มก็ผู้เมาก็เมา บ่ได้ผู้ เทิงบ่ได้ยินหยังเด้ บัดนี้เอิ้นหากันก็บ่ได้ยิน ได้เคียงเสียงเขาก็ดังไป เอาให้มันแล้วเทื่อเดียวมันจั่งได้กุศล
จ้า
จ้า อย่าลืมชื่อ ผู้หลังมื้อแลงยังถือมาก็ได้การ์ด เออ เป็นการ์ดนะ มันจั่งบ่ได้เขียนยาก
ให้ไปเตรียมก่อน
จ้ะ เป็นบุญกฐินส่วนตัว
บ่แม่นส่วนตัวจ้ะ
กฐินสามัคคี แต่ว่าเฮาเข้าให้
สามัคคี แต่ว่าเฮาเป็นต้น
ต้นใหญ่
แม่น เฮาเป็นต้นใหญ่
จ้างหมอลำให้ติแม่
จ้างหมอลำ จ้างหมอลำ คือไท
ไทบ้านเพิ่นก็ออกเงินกันนำ
ไทบ้านเพิ่นก็ออกไปต่างหากของเพิ่น เพิ่นก็เป็น
บ่ เพิ่นออกเป็นเงินต้นของเพิ่นไง สิมาโฮมวัด
แม่น แม่นจ้ะ
ส่วนหนึ่ง
อันนี้หมอลำนี่คือเราผู้เดียว
คือเฮาเป็นเจ้าภาพใหญ่
ทอดก็ 200,000
รวยแล้วรวยอีกเนาะ โอ้
ทอดก็ 200,000 แล้วก็จ้างหมอลำนี่คือ
แม่ลาวมีลูกเขยเป็นฝรั่งเนาะ
แม่นค่ะ
โอนย่างมาสองคนบางหนึ่งติ สองสามคนย่างมาทีมงานหนึ่งบ่
แม่น แม่นค่ะ แม่น แม่น
เอาสองสามคน เออ เพิ่นย่างมา
แม่น แม่นค่ะ แม่น
เพิ่นย่างมาปูสาดแม่
สองคน แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นสิกลับอันตอนเข้าแลงนี่ว่าซั่น ฝรั่ง
ฝรั่งผู้สีออกเฒ่าๆ แน่แม่นบ่
ก็มี
เพิ่นกลับไปหาอาบน้ำอาบท่า
ก็บ่เฒ่าเด้แม่ แต่ว่ามีสูง
แม่สูงๆ ผมยาว
ผู้หนึ่งจ่อยๆ
จ้าๆ
ผู้หนึ่งสีล่ำ
จ้า
ทั้งสอง
ฝรั่ง
ประเทศใด
ผู้หนึ่งสีอันนั้นแน่
จ้า
ใส่หมวก
จ้า จักใส่บ่ใส่ละแม่
เคยแล้ว
แต่ว่าฝรั่งสอง
แล้วมาถอด
ฝรั่งสาม
แต่ว่ามาหั่นสองหรือสาม
สามคนแหละ
สาม
ผู้หนึ่งหัวที่หลุนๆ จังหน่อยเนาะแม่นบ่ ผู้หนึ่งคือจังทรงแขกนี่ล่ะ
แต่ผู้หนึ่งสูง
คนในคนใส่บุ
เพิ่นว่าเพิ่นสิกลับช่วงเข้าแลงว่าซั่น ค่ำๆ ประมาณจักทุ่มนี่แหละว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่น
อย่าลืมเด้อ ไปฮอดนี่ก็ไปบอกสั่งลูกสั่งหลานแต่งพระเวรพระเขา
ชำระร่างกายของเพิ่น
แต่งพาข้าวผีนั่นล่ะไป มีน้ำ
ไปหาพ่อยุทธ
ที่เขาแต่ง
พ่อพ้นซั่น พ่อพ้นใส่พ่อพ้นหัวหน้า
พ่อพ้นบอกว่าพ่อยุทธซั่น
ไปที่บ้านพ่อยุทธเด้อ เออ พ่อยุทธล่ะ
สะออนพี่น้อง เดิ่นใหญ่เท่าใดหังมาหลายเด้อบัด อ๋อ คือมีผิวๆ
ที่เม็ดคักโพดแท้
คือผิวมาแน่เนาะ คือผิวมาแล้วแม่
โอ้ย เบิ่งยากขนาด
เนาะแม่เนาะ โอ้ย ให้ได้เบิ่งหมอลำดีๆ นี่เปียง อีแม่เพิ่นก็อยากเบิ่งหมอลำดีๆ เด้เนาะแม่เนาะ บ่อยากให้จังซี่เด้ แต่หม่องเบิ่งก็จื้นพอแฮงแล้วเนาะแม่เนาะ ตกมาอีกนี่ก็
บ่มีหม่องนั่งแล้ว
เอ้ย แต่ว่าแม่หม่องหั้นดีเหมาะเด้แม่
เช้าเราเมื่อคืนนี่ฝนตกปานใดก็เล่นจ้า สาดเขาที่เลย
แม่ แม่หม่องหั้นแม่ คันนั่งได้ไปนั่งหั้นแม่
ฝนตก หม่องนี่ก็เหมาะเด้แม่นั่งน่ะ
เหมาะอยู่แม่ แต่ว่าจังซี่แล้ว
ฝนตกเฮาก็ต้องได้ปู
แม่นั่นแม่ เป็นนั่งเก้าอี้นำเพิ่นนั่น อีแม่มาจักคน
สองคนกับลูกชาย
นั่นแล้วนั่นเป็นนั่งเก้าอี้หม่อง
แม่หันมาแต่ไกล
เทิบนั่นนำเพิ่น แม่มาแต่ไสอะ
อำเภอหนองเรือ
อำเภอหนองเรือ
พุ่นน่ะ
ขอบ
ไปบ้านห้วยม่วงปีกายนี่ก็ไป เขาเล่นขุนช้างขุนแผนนั่นบ่ปีกายเนี่ยแม่ก็ไป
จ้า
ห้วยม่วงดอนสังอะ เฮ็ดได้มักมันเด้
คันบ่มักบ่มาเด้เนาะแม่เนาะ
ก็เบิ่งอันเสาเราอยู่ที่แบบไปอยู่
จ้า
แม่มักแม่ไปโลด
คันมักมาโลดแม่นบ่แม่ บ่ได้อันนี้ยากแม่นบ่
มาโลด โลดก็โลดเจ้าของ เติมน้ำมัน 500 แล่นสองมื้อ
เอ้ย
บ่ได้ห่วง
คันว่าแต่มักเนาะแม่เนาะ ไกลปานใดก็ไป
ก็แค่ได้จกหลิน คนก็อีมานั่ง
<laughs> โตอีหลีคือไปนั่งอันพุ่นก่อนแม่ ไปนั่งอยู่เทิบพุ่นก่อน หามันมาแฮง
สิได้หม่องนั่งนั่นดิ
<laughs> นั่งเก้าอี้นำเพิ่นพุ่นก็ได้ดอกก่อนดอกแม่ อันนั้นก็จังมา มันเซาแล้วจังย่างมา คันนี้แม่บ่เอาสาดไว้ เฮือย่านมันเปียก
หาหยังมาปกสิล่ะ
ซื้อผ้ายางนั่งก็ได้ตัวแม่ จ้า
หม่องนั่นก็ว่าเหมาะนะ ลูกมันว่าเมื่อคืนน่ะ ตกส่ำนี้ละบ่ลุก ท้องให้จนเปียกมานั้นว่า แต่ว่าอีบ่ตกหลายเนาะ
เออ นั่น คืออีแม่นั่น เอาเก้าอี้มานั่ง
เอามานั่งกันสิเป็นกอบแม่เก่า
กะสิว่าบังผู้อยู่ทางหลังว่าติแม่
บังเพิ่น
จ้า
เอามานั่งชั่วคราวซื่อดอก
สิว่าบังผู้นั่งทางหลังว่าติ แต่ว่าคันแม่นผู้เดียวพุ้นแม่ เทิบหม่องสังกะสีนำเพิ่น เพิ่นนั่ง
มีหม่องนั่งบ่ มีหม่องนั่งบ่เทิบพุ้นน่ะ
บ่ บ่
ติ เพิ่นนั่งเบิดแล้วติ
พระสิมานั่งหั่น
โอ้ พระเพิ่นสิมา โอ้
พระเพิ่นก็บ่
บ้านบ่มี สิได้ไปนี่ซั่นดอก
พระครูน่ะนั่ง
เออ เพิ่นบ่มาหลาย เฮากันขอนั่งนำเพิ่นก็ได้ดอกพ่อ
บ่มา
<laughs> เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ที่ปลูกไว้